ก้อย รัชวินน้ำตาไหล กว่าจะได้น้ำนมแต่ละหยดไม่ใช่เรื่องง่าย เป็นครอบครัวสุดอบอุ่นอีกครอบครัวหนึ่งเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของก้อย รัชวินกับตูน บอดี้สแลม ที่หลังจากสาวก้อยนั้นได้ให้กำเนิดลูกชายคนแรกน้องทะเล อาชวินคงมาลัย เมื่อวันที่ 5 ตุลาคมที่ผ่านมา ท่ามกลางพี่ๆแฟนคลับ เข้ามาคอมเมนต์ชมความน่ารักกันสนั่นเลยล่ะค่ะ โดยสาวก้อยนั้นมักจะอัปเดตเรื่องราวของพวกเขาผ่านทางอินสตาแกรมอยู่บ่อยครั้ง อย่างล่าสุดความปลื้มใจกับน้ำนมของแม่ โดยโพสต์ภาพน้ำนมในขวดนมระบุข้อความว่า ขอบันทึกความสำเร็จของแม่ในเช้าวันนี้ Day 6 ตอนเทนมออกจากขวดปั๊ม น้ำตาจะไหล เรื่องนี้คนเป็นแม่มือใหม่จะเข้าใจค่ะ มันทั้งดีใจและภูมิใจอะเนอะ เพราะกว่าจะได้มาแต่ละหยดมันไม่ได้มาง่ายๆ น้ำนมนี้จึงมีคุณค่ามากมายจริงๆ เป็นความสุขเล็กๆของคนเป็นแม่ที่ได้ทำให้ลูก อยากแชร์เรื่องน้ำนมเผื่อจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณแม่หลายๆคนไว้มีโอกาสตอนลูกหลับแล้วแม่จะเขียนเล่าให้ฟังนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณแม่มือใหม่หัดปั๊มทุกคนค่ะ ท่ามกลางแฟนคลับก็เข้ามาให้คำแนะนำกับคุณแม่มือใหม่กันเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ